สวัสดีค่ะเพนนีมาพร้อมเสื้อชีฟองซิลนะคะ คุณลูกค้าเสื้อชีฟองซิลเพนนีใส่ไซส์ M นะคะ อาจจะดูโค้งนิดนึงอยากจะใส่ให้คุณลูกค้าชมว่า เอออย่างอย่างเพนนีนี่อกสามสิบสามนะคะ จะใส่ปกติไซส์ S ไซส์ S เสื้อรุ่นนี้อกสามสิบหกค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไปสั่งข้ามไซส์กระโดดไปหนึ่งไซส์ข้ามไปหนึ่งไซส์หนึ่งไซส์นี่จะบวกสองนิ้วนะคะ อย่างไซส์ M คืออกสามสิบแปด พอใส่แล้วเสื้อก็จะโค้งๆอะค่ะ ดูทรงหลวมๆเกินไปอะค่ะ คุณลูกค้า แนะนำเลือกเสื้อให้เหมาะกับ พอดีเราก็คือบวกไปสักสองนิ้วอะค่ะ คุณลูกค้า เสื้อรุ่นนี้เป็นเสื้อชีฟองซิลนะคะ คุณลูกค้า เสื้อชีฟองซิลนะคะ เนื้อจะมีความมันเงาอะค่ะ เป็นงานปัก ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้า detail ตัวนี้นะคะ ช่วงอกนะคะ เป็นการปักเซาะลงบนผ้าลูกไม้ตะข่ายอะค่ะ คุณลูกค้า และนำมาเย็บตัดต่อกันวางไว้ที่ช่วงที่อก แล้วก็มีช่วงที่ชาย ก่อนชายเสื้อนะคะ ทรงแขนพองนะคะ แขนประมาณ สามถึงสี่ ส่วนนะคะ ทรงแขนพองด้านในนี่เราจะมีผ้าเน็ตให้นะคะ ผ้าเน็ตนี่ไม่ระคายผิวนะคะ คุณลูกค้า ที่ใส่เข้ามาเนี่ยคือทำต้องการให้ทรงแขนดูพองอะค่ะ ขอบแขนทำกว้างนะคะ ขอบแขนทำกว้างนะคะ ไซส์ M อกสามสิบแปดค่ะ สะโพกสี่สิบสอง ความยาวยี่สิบสอง ทรงแขนนะคะ ก็มีงานปักเซาะลงบนผ้าตะข่ายเช่นเดียวกันค่ะ และงานปักลงบนผ้านะคะ คุณลูกค้า สวยหรูค่ะ ช่วงกลางแขนก็เช่นเดียวกันนะคะ ปักเซาะลงบนผ้าลูกไม้ตะข่ายอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ ขอบแขน ปักฉลุนะคะ ทรงคอกลมนะคะ มีกระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะ ช่วงคอเนี่ยเราจะเป็นงานปักที่ไม่ได้มีการฉลุนะคะ ไม่มีฉลุนะคะ ช่วง คอไม่มีฉลุนะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า ด้านค่ะด้านหลังค่ะ มีทั้งหมดหกไซส์นะคะ คุณลูกค้า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก บางไซส์เริ่มขาดแล้วนะคะ มีสี่สีนะคะ มีสี่สีนะคะ สีเทาค่ะ คุณลูกค้า สีขาวค่ะ คุณลูกค้า สีขาวนะคะ สีดำค่ะ และสีเทานะคะ อ๋อ โทษค่ะ สีเทาค่ะ คุณลูกค้า สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัสสินค้าอยู่ด้านบนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นี่นะคะ คุณลูกค้าร้านเสื้อ PENNY CLOTH แปดแปดแปดนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ